เสียดายเพื่อนครับ
โอเค ไม่ต้องเสียดายเพื่อน
ฮัลโหลครับ พี่สะเดาอยู่ไหน
จาขอบขึ้นรถไม่ได้
เอามือไปที่ตัว L ไง
ขึ้นรถไม่ได้
ล็อกรถอยู่หรือเปล่า
ตัว L เหรอ
พี่รถใครรถพี่หรือเปล่า
ไม่ได้ล็อกเลยรถพี่แต่ว่าเวลาขึ้นไปอ่ะมันแบบมันบั๊กอ่ะมันแบบตื้อดื้อตื้อดื้ออ่ะ
ตื่นดึดตื่นดึดคือไม่ได้รัดเข็มขัดหรือเปล่า มันตื่นดึดตื่นดึดมันเป็นยังไงตื่นดึดตื่นดึดอ่ะเอางั้นเดี๋ยวผมไปรับที่คาสิโนเลยเดี๋ยวไปเล่าให้ผม
<laughs> เดี๋ยวนะ เนี่ยมันตื้อดื้อ มันตื้อดื้อตื้อดื้ออ่ะลอง
ค่อยไปเล่าให้ผมฟังแล้วกันว่ามันตื่นดึดยังไงโอเคไหมพี่โนเนียเดี๋ยวมาไปรับพี่สะเดาก่อน
<laughs> คาสิโนนะ
โอเค
รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้โหแม่งเอ้ยวิถี biker สุดๆไหนมันตื่นดึงตื่นดึงยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อยดิพี่สะเดา
จาขอบคิดถึง
คิดถึงไหนไหนรถมันตื่นดึงตื่นดึงยังไงไปขึ้นรถเดี๋ยว
มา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 ดู
ผมจะดูนะไหนรถพี่คันไหนรถพี่คันนี้ใช่ไหม
คันแดงคันแดง
เอาคันแดงแล้วมายืนอะไรคันนี้เหรอแม่งเอ้ยเอาไหนพี่ขึ้นรถซิ นี่ไง นี่ไงพี่ถอยหลังสิ
อ๋อจาขอบ พี่รู้แล้ว
มันเป็นยังไงไหนพี่เล่าให้ผมฟังดิ นี่ผมขับรถมาจากแบบสนามบินแล้วก็ขึ้นมันเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
เพื่อมาดูพี่สตาร์ทรถให้ผมดูเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะเดี๋ยว พี่โชว์โง่ให้ดูนะรับรองตลกชิบหายเลยพี่ยังอายอายตัวเองเลยนะ
ไหน ไหน ชาร์จเสร็จปุ๊บพี่ขึ้นรถมับเข้าให้อ๋อทำไมมันไม่ขับสักทีวะ
ใช
ทำไมมันขับไม่ได้วะ
่
แม่งเอ้ยนั่งอยู่ฝั่งนู้นผีจะขับให้พี่หรือไงล่ะ พี่จะให้วิญญาณคนไหนมาขับให้พี่ฮะ
เฮียทำไมโคตรกระจอกวะเนี่ย
แม่งกระจอกบอกเจ๋งบอกเลยเอารถไปเก็บแลนแดงหรือจะไปไม่ต้องเก็บหรอกไปเลยดีกว่าขึ้นอีกฝั่งนึงแล้วรอบนี้ผมจะขับให้
ยังตลก เอาไปเลยดีกว่า
โอเคไหม
เฮีย จะขอบสัญญากับพี่ก่อนว่าเรื่องนี้จะไม่เล่าให้คนอื่นฟัง
โอเคไม่เล่าก็ไม่เล่าแล้วแบบ
พี่
แล้วผมจะพาไปนะว่าผมขับรถมาตั้งแต่ไหนอ่ะเพื่อมาดูพี่นั่งผมขับรถมาเพื่อมาดูพี่นั่งผิดฝั่งเนี่ยนะ
ว่า จะขอบ
ครับ
จะขอบอยากด่าอะไรพี่สักคำหนึ่งไหม
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่าเลยไม่ด่าเลยครับพี่ไม่ได้โง่เลยจริงๆพี่ไม่ได้โง่พี่ไม่ได้ซื่อบื้อเลยจริงๆจริงๆครับ ผมเป็นน้องผมจะด่าพี่ได้ยังไงเล่า
โคตร เอาจริงตอนนี้น้ำตาไหลอะ
ใช้คำว่าปอดโยก
เชื่อป่ะ พี่ทำแบบเมื่อกี้ประมาณ5 รอบว่าเออมันคงบั๊ก
ครับ
เอ๊ะหรือว่ามัน
ใช่ครับมันบั๊กแล้วล่ะครับ
เลย
มันบั๊กที่ตัวพี่เนี่ยตัวพี่มันบั๊กแล้วมันไม่ใช่แบบอันนี้มันบั๊ก นี่เดี๋ยวแบบเราจะไป training กันนะ เดี๋ยวผมจะบอกพี่ใช้อะไรมันถึงจะสนุกสนาน